ผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนหรือว่าโพลนั้นชี้ออกมาตรงกันนะคะว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าการเคลื่อนไหวของกลุ่มทางการเมืองไม่มีผลต่อการตัดสินใจของประชาชนในการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้ค่ะโดยเหตุผลหนึ่งที่ถูกสะท้อนออกมาก็คือรู้ว่าเป็นเพียงแค่เกมการเมืองค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตหรือว่าสวนดุสิตโพลเปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนในช่วงสัปดาห์นี้ไม่เพียงแค่ความเข้าใจในความคิดเห็นที่แตกต่างของบุคคลหรือกลุ่มบุคคลและเห็นตรงกันที่คณะกรรมการการเลือกตั้งต้องเร่งประชาสัมพันธ์การออกเสียงประชามติเท่านั้น หากแต่ผลสำรวจยังพบว่าการวิพากษ์วิจารณ์ของแต่ละฝ่ายต่อการตัดสินใจออกเสียงประชามติ ร้อยละ สามสิบสองจุดหนึ่ง เชื่อว่าไม่มีผลต่อการตัดสินใจของประชาชนเพราะต่างก็มีวิจารณญาณในการติดตามข้อมูลข่าวสารอยู่แล้ว ขณะที่เชื่อว่าค่อนข้างมีผลอยู่ที่ร้อยละ ยี่สิบสี่จุดศูนย์หนึ่ง และเชื่อว่ามีผลมากร้อยละ สิบสามจุดหกสาม ค่ะ แต่เหตุผลหนึ่งที่ถูกสะท้อนออกมาก็คือรับรู้ได้ว่าเป็นเกมการเมืองโดยร้อยละ สามสิบจุดสองหก ชี้ว่าเป็นแค่ความคิดเห็นของแต่ละคนหรือแต่ละฝ่ายเท่านั้น ส่วนศูนย์วิจัยมหาวิทยาลัยกรุงเทพหรือว่ากรุงเทพโพลเปิดเผยว่าประชาชนร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดเจ็ด เชื่อว่าการเคลื่อนไหวเปิดศูนย์ปราบโกงประชามติร่างรัฐธรรมนูญของนปช.ไม่มีผลต่อการตัดสินใจของประชาชน และมีเพียงร้อยละ สิบแปดจุดแปด เท่านั้นที่เชื่อว่าอาจจะส่งผลต่อการตัดสินใจบ้าง และที่ไม่แน่ใจมีอีกร้อยละ สิบเก้าจุดห้า แต่ว่าภาพรวมของผลสำรวจพบว่าประชาชนส่วนหนึ่งเชื่อว่าการเคลื่อนไหวของกลุ่มนปช.เป็นการปลุกระดมมวลชนทางอ้อมและไม่ได้รู้สึกกังวลต่อกรณีที่คสช.ห้ามเปิดศูนย์ปราบโกงประชามติจะส่งผลให้เกิดสถานการณ์ต่อต้านอย่างรุนแรง เราเชื่อมั่นว่าคสช.จะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้และทุกคนก็อยากให้ประเทศเดินไปข้างหน้ารวมถึงการแสดงเจตนาที่ไม่อยากให้องค์กรระหว่างประเทศเข้ามาสังเกตการณ์การทำประชามติของไทย